โอเค เริ่มเลยนะ ไปละทุกคน พร้อมละ ฉันไม่เคยรู้ว่านี่เป็น คืนที่ยาวนานที่สุดของชีวิตฉัน มันเกือบจะอยู่ กลางคืนแล้วก็ ติดอยู่ในถนนที่ไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยเหรอ อ่านไม่ทัน <laughs> โอเคขอโทษอ่านไม่ทัน <laughs> ฉันขอโทษ <laughs> ไปแล้วจ้า <laughs> คิดถึงบรรยากาศเกมผีเหมือนกันนะไม่ได้เล่นนานแล้ว โอเค คือกด ซ้ายขวา เฮ้ย กลัวว่ะ ตื่นเต้นว่ะ <laughs> ฉันกลัว ฉันกลัว <laughs> โอเค ยาวไปไม่ทัน อ่านไม่ทันจัด นี่ไว้เรานั่งแบบคนไทย ที่มันโอเคเอ้ย มันมีคน มันมีคนเฮ้ย มันมีคน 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 มันมีคนว่ะ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ทุเรียนกับไม่ทุเรียน มึงอย่าตามมานะ มึงจะตามมานะ จะตามมานะ ขอร้อง เริ่มไม่ไหวแล้ววะ เฮ้ย เปิดไฟไม่ได้อะ เฮ้ย เปิดไฟไม่ได้วะรอบนี้ นะเปิดไฟไม่ได้ ผิดปกติละ เนี่ยเปิดไฟไม่ได้ ผีมันดำกลืนฉากไปครับ ในรอบนี้ผิดปกตินะ เปิดไฟไม่ได้ เรารีบ ไปละ เราเจอความผิดปกติแล้ว แว้นอย่างเร็ว แว้นอย่างเร็ว เพราะว่าเราเจอความผิดปกติแล้ว อย่าแหกโค้งก็พอ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า อะไรไหม อันนี้ปกตินะ <laughs> ไม่เต้น ไม่เต้น ทุเรียน ไม่มีเสียงหมาไม่เสียงช้าง ระวังช้างป่า ออกไป ออกไป กูไปกูไป โอเคโอเค เฮ้ย อย่า อย่า อย่าอย่าอย่า อย่าอย่ากูตายกูตาย กูตาย เจอใครอีกไหม ไปแล้วจ้าอย่าวิ่งตามกูนะ ขอร้อง ไปแล้วจ้า มันตามมามันตามมามันตามมาเหรอ แม่เอ้ยอย่าอย่า แม่เอ้ย อย่าตามอย่าตาม ตามมาอีกแล้ว แม่เอ้ยอย่าตามกูมา กูตายกูตายกูตาย ขอร้องว่าอย่าตามกูมา มึงออกไปออกไป กูไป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  เอ้ยมีพี่คนนี้ เอาออกไปออกไป ขอร้อง เห็นอะไรผิดปกติปะ ใช่ใช่เป็นหวัดอยู่จ้า ใช่ใช่ เขาไปเลยเขาไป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 ไป ลองเขาไปเถอะเขาไปเถอะ อย่าลดความลดความไอเวนเอ้ย ลดความไอ้ นี่ ทำไงทำไงดี ลดความ ลงไงอ่ะ เรียกประกันได้เหรอ แต่ว่า เฮ้ย ลดความอ่ะ ชนแล้วความเลยอ่ะ เมื่อกี้ไม่เจอเลยวะไม่ได้ดูสารเราสอง
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
ปิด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  ปิดปิด
ใจ
ปิด
หวาดกลัว
ปิด ปิด
มีอะไรแฝงคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทาง เจอ เจออะไรแปลกๆแก่ทางนี้อย่าเข้าหาสารเจ้าเข้ามาลายขอบอกคุ้มครองปลอดภัยจากภัยร้ายให้เดินทางถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ เสียงดังก็กอ ไปในหู
พลังแห่งขันติพ่อที่แม่
ความมนวิญญาณ ใจ เต้นรัวเหงื่อไหลอา
ยาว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 ยา
ขับผ่านถนนซ้ำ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 บรรยากาศวังเวง
มันขวางทาง เฮ้ย อยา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  ฉันผ่านไปได้ ฉันผ่านไปได้ ช้าอีกแล้ว มันจะวิ่งไล่มาอีกแล้วแม่งเอ้ยมันมาอีกแล้วมันจะวิ่งไล่กูอีกแล้ว
ดังก็กอ ไปในหู
นี่มันวิ่งไล่จริงๆด้วยมันวิ่งไล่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  เราต้องมีสติเราต้องมีสติต้องมีสติ ว้า กูตาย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 ตกเหวตายไปเลย วิ่งชนน่ะ มันวิ่งชนน่ะก็ตายดิ เฮ้ยเช้าแล้วว่ะเฮ้ยมันมีตอนเช้าด้วยเหรอ เฮ้ย โอเค <coughs> เฮ้ยเช้าแล้วว่ะเฮ้ยมันมีตอนเช้าด้วยเหรอ เฮ้ย เช้าแล้วอ่ะนี่มัน6-7 โมงเช้าแล้ว ได้เหรอเราขับย้อนกลับได้เหรอ อะไรมองอ่านไม่ออกอ่ะ การที่มันเช้านี่ถือว่าเป็นความผิดปกติปะ ไม่ผิดปกติดิมันก็คือเรื่องปกติที่มันต้องเช้า จบเฉยอันนี้จบเหรอ อ๋อเหรออันนี้คือจบแล้วใช่ปะ ไม่เป็นไรเราจะเริ่มใหม่เห็นว่ามันมีความผิดปกติเยอะมาก ยังไม่เจออะไรพีคๆเลย สว่างแล้วจ้า อ๋อ นี่จบแล้ว คือจบแล้ว อ๋อ อันนี้เริ่มใหม่ได้ เริ่มใหม่ได้ หมอลงข้างทางโชว์หน่อย ใจเย็นนะ ทุเรียน มวยไทย ระวังช้างป่า เฮ้ย ชนเสา เฮ้ย แล้วขับย้อนกลับได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เพลงผิดปกติวะ เฮ้ย เพลงเพราะป่ะ เพลงเพราะ เพลงเพราะ
แสงทองทาฟ้ายามเช้าฟื้นตื่น ปลุกใจให้ตื่น จากฝันอันเลือนลาง ความมืดผ่านไปแสงใหม่ส่องทาง เรามีหวัง ก้าวไปสู่วันใหม่ เช้าวันใหม่
ไหนไหนไหน
สดใสในหัวใจ
เรายังไม่อยากกลับบ้าน
แสงสว่าง
เราลองย้อนกลับไปนะ
เคยมี ขับรถไปข้างหน้า
เราเชื่อนะ เราเชื่อนะเนี่ย
วันไว้อีกที
เอ้ย
สู่จุดหมายที่
วุคองยังไม่จบจ้า วุคองยังไม่จบ
ในใจ
เออ
นำเราสู่
ช่วยด้วย ทุกคน
ก้าวไกล
มันติด มันติด
ให้เราไม่รอคอยก้าวเดิน
มันติด
วินาที เช้าวันใหม่สดใสในหัวใจ แสงสว่างขับไล่ความมืดที่เคยมี
ทำไงอ่ะ
รถไปข้างหน้า
ไอ้อะ
ที่สู่จุดหมายที่
เรียบร้อย
ในใจ
ขึ้นไม่ได้ด้วย